ซอยแน่ โอ้
I could do this all day.
ย
You're ready for shenanigans.
โว้
โอ้ยบักฮะ
ย
Now, Jess. Time to move.
เดายัง
โอ้ยเดาแห้ง
เดา
คักแน่
เดาคักเดาแน่
เดารั่วพอด
What are we waiting for?
โอ้ยผู้สาวถือเหล่าขาวกลมลกเดาโอ้ย
I'm going.
เราหกเบิด
I have a surprise for you.
เสียดาย
เฮ้ยนก นก
We're going on a
โอ้ย
ที่ที่
little field.
เจ็บแฮง
พี่นก
A gift from me to you.
โอ้ยคิดมันหลายโพดเดี๋ยวผมดึงก่อนเจ็บ
I'm untouchable.
ปีไก่สามตัว เดือดโพด
ชื่อชื่อ
You're going to die slowly. Move.
โอ้ยนิดเดียว เหี้ยเอ้ย
มานาไม่มีมานาไม่มี เอ้า
เอาเอาเอา
You'll see me again soon. You think I don't know how to fight?
โบยคือเลือดร้ายแต่ปะคาเนี่ย
โอ้ยวิ่งตามมันไม่ทัน
Time to be trouble.
ยืดไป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 สาวมากมายเธอเองก็ผ่าน ผู้ชายมาเยอะ
Let's fly.
เพลงนี้อีกแล้ว
โอ้ยมา
เพลงถึงโพ
I prove I'm...
ด
Can't stay here.
โอ้โอ้โอ้ย
Not so fast.
ตีรถถังมิด
โอ้ยโอ้ย
What do you say we introduce ourselves?
สามรอบกู ถามโอ้ย
Time to get into trouble.
ถามเจ๊ก
First up, some shenanigans, I'll prove I'm the best.
ผมว่าผมตันสเกลหนึ่งไม่แม่นวะ ตัน
รุดออกขอบนอก
เหี้ย โอ้โอ้
ทิงเกอร์เสียเด้อ
โอ้บัก ฮานี่
Let's see where the road takes us.
นี่เด
เฮ้ยทิงเกอร์มาโอ้โห
้
เออนั่นแหละ
ว่าได้ละว่าได้ถอยเจ็บเจ็บโอ้กูตายน้ำซะเนาะ
ไม่ได้มันรอเลเซอร์โหลดมันรอเลเซอร์โหลด
I'll be for I'd run if I I disappear.
เรื่องเลยแนวเลยแนวเลย
ยัดหนามึง เบิงบักมั่ว
The world will remember greediness. Time to be trouble.
โอ้บักฮานี่ก็เอากูประยุทธ์เลย
What are we waiting for? Jeff never killed anyone.
โอ้ยว้าย
ว้าย มันมาจากสายมันมีบีกแล้วมันมาซีเด้อจ้า
ว้ายมาเดียว โอ้ย
คือมันหลายแท้
มาทีเดียวตกใจเลยฮะขวบเลย
มาหลายพู ด
สิมาโพอีกวะเนาะ
Done.
มันวาบอีกเด้อ
What are we waiting for?
มันบ่เข่าดอกโอ้ยมันเข่าอยู่เว้ย
Let's fly.
เหี้ยตายว่ะ
ป๊าดบักห่า
Sooner we're out of here, the better.
โอ้ย
Have you met my
ไม่ได้เอ็กโคไประวังนะลูบิกมีเอ็ก โค
The ley lines call to me.
ลูบิกมีเอ็กโค
ถึกดูม ถึกดูมเด้อแล่นอยู่
Let's go, Jix. Time isn't.
เฮ็ดหยังบ่ได้เล้ย
โอ ย
Let's see where the road takes us.
ได้ ได้ได้
Let's
ขุดหยังหัวหน้าขุดหยังอยู่
โจ เออ
This isn't going to end well for you.
พูดหยัง โอ้ยมิดมิดอิ่มเสียบ
Surely something to be afraid of.
โอ้ยมัน ยิงแต่กูแม่เอ้ยบักหาเอ้ยโอ้ย
ติดเปียไม่ทันว่ะ
Time to get into this isn't going to end well.
ดีนาย
แต่แม่นหลาย
โอ้ยหนีไม่ได้
You ready for shenanigans? You're on the clock, yeah.
โอ้ย
Here we go.
เหยียบยังวะเนี่ย
อยากจริง
จะลากไผเป็นลากไผ
อยากเลียหีหี
โอ้ย
โอ้ย
Let's get moving.
อยากเลียเลียหีอะไรนะพี่
เอามายิงมาได้ไงวะ มีทรายแม่งรัวจัด
พี่อยากเลียบ้างเหรอ
Mischief for me.
โอ้ยเนาะ
มันยังอีก
ยังเอ กซีเรียยังคักแน่แท้
No time to dilly-dally. Now, Jess. Time to move.
เดายัง
โอ้ยเดา
เดา
คักแน่ล่ะ
แห้ง
เดาคักเดาแน่
เดาร่วมพอด
What are we waiting for?
โอ้ ยผู้สาวถือเหล่าขาวกลมโลกเดาโอ้ย
I'm going.
เราหกเบิด
I have a surprise for you.
เสียดาย
โดดไปเจาะ
ลี่ให้โดดอีก
โอ้ย
มาอย่าง
พันพันเจ้าของ
ปั๊ม
โจ
โอ้ยมันอ๋อมันยิงผิดไง
ดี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  ดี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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อยตรงนี้
เอาเอา
ช่วย
ดีนาย หน่อย
Sooner we're out of here, the better.
เอ้ยเนาะ ติดผิดดีนาย
ไม่ต้องไม่ต้องพิษใหญ่ไม่ตายพิษใหญ่ไม่ตาย
ไปกัน
โอ้ย
อ้า บ่มีไข่ซอยกูเลย
พิษใหญ่บ่ตาย
โอ้ยไปไปซอยได้
มันบอกโบโบ
ยังอีกโบโบอีกยังอีก
อีนากาวาโมพอมึงพอโคตร พอมึง
โอ้ยมันติดใจอยู่แล้วซอยแน่
Let's see where the road takes us.
โอ้
I could do this all day.
ย
You ready for shenanigans? Shenanigans?
โว้ย
โอ้ยบักฮะ
อยากเรียโอ้ย
อยากเลียอยากเลียอยากเลีย
Let's get moving.
โอ้ยเดาเดาดีดีได้เย็นดีได้เย็นเออ
Middle tower's been denied. We go.
เนี่ยรอค่าสเปคกันละ
โอ้โห
โอ้
มาแต่ใส่เอก
โอ้ย
I'm always on the move. You what?
โอ้
โอ้ยเลเซอร์แม่
ย
Maybe I was a little.
เหี้ยแรงชิบหายโอ้โหสิกดยังล่ะเมื่อกี้
โอ้โอ้ยเฮ้ย
แห้งโพด
มาแต่ใส่เอก
It'll be ready soon.
We're going on a field trip, Jack. Let's see you try to escape.
โอ้ยถือฮอนนะถือฮอนถือฮอน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ตัวไหนตัวจริงเนี่ย
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอา เย็ดแม่ติงเกอร์
เฮ้ยมันกระเด้งมาข้างบนนั่นได้ไงวะ
สไลด์เปล่า
โอ้มันมันเก็บแต่ผมเว้ยทิงเกอร์อ่ะผมเล่นไม่ได้เลยเย็ดแม่
ไม่ได้
เหยียดแม่นี่ เชื่อเชื่อ
โอ้ยเหี้ย
โอ้ย
โอ้ยเวนอม
โอ้ย
เออทิ้งเกอร์ตายซะบัน ปาด
ยังอีกบ่
ตบมัน
เหี้ย
กว่าจะตายสัตว์ เออ เอามัน เอามันพี่นอนพอเปล่า
ทางไหนบ้าน โดดอีก เออ บักภาคนี่ถือกูฉีด
Whatever it takes.
โอ้เอาติกู้อ่ะแม่งเอ้ยเล่นบ่ได้เลยอ่ะบักสองตัวฮาเนี่ย
What are we waiting for?
เหี้ย
กูสามารถ โอ้
อ่
ยเนาะ
เย็ดแม่
า
ว้าย
โดนนะโดนโดน
You're gonna love this.
โอ้มันสุดยอดอีหลีว่ะบักฮานี่
ปาด โอ้ยถึกถึกผมถึก
Let's go, Jax.
โอ้บอกภาคนี่แม่
You something to be afraid of?
ได้อ่ะ
เป็นแมงอย่างกับกู
ไม่ได้ เหี้ยทิงเกอร์มันเอาเกินเย็ดแม่
โอ้ย
เบิ่งมันฉีดเอ้ยครอบนี่เอ้านี่เกอ
You want me? Get out of here.
โอ้บักฮาเอ้ย
มันซอยกันดีเนาะ
เออหมาถือแม่มึง
ไปกูเถอะ
โอ้ยทิงเกอร์แม่
โอ
เอามันมีพิษมาเนี่ย
้
เอ
ทั้งปืนไฟทั้ง้เหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลย
ย เอ้ย
เพิ่นรวยโพด
เก่งพอด
โค้ดบาหลอง
นี่อันตีมาเร็ว เป็นยังไงอันตีกู บังเล่นบอบบัง
เล่นจ้า
เอองั้นมาแทนก่อน <laughs> เข้าเมืองแป๊บหนึ่งมีปัญหาในเมืองนิดหน่อย
ปัญหายังอีก
โอ้ยน้อง
หายัง
น้องนุ่ง
หาแซกเสียงนะบอ
มันสิมาบนให้ฟัง บอบอบอ
ปัญหาแซกเสียงนะบอ
ปัญหาหยังปัญหาหยัง
บอเขานอนแล้วเขานอนแล้ว
ไปหาผู้สาวแมนบัว
จ้าโอ
โอ้้ย
ย
โอ้ย
เห็นผู้สาวดีว่าเก็บจังได้
โอ้ย เอ้ยทีมทหารไปแล้วทีมทหารไปแล้ว
โอ้ยลูกพ่อใหญ่เล็กน่ะนะ
อีหยังน้อ
อย่างน้อบัด
โอ้ยบักจี้มันจะมาบนให้ฟัง
เอาบนหยังบอกมันเขาดิสคอร์ดนี่เดี๋ยวสิ
คนอิหยังน้อ
ซอย
เออ
น้องมัน
เออ
<laughs> โอ้ยน้องบ่มาจะเข้า